ญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลาย สำหรับวันนี้ก็ขอพบกับบรรดาญาติโยมพุทธบริษัท ในเรื่องราวของหนังสือหลวงพ่อปานต่อไป เว้นนั้นว่าตอนนี้คิดว่าจะเอาเรื่องอื่นมาผสมผสาน ก็ขอเล่าลัดไปเสียก่อนเพราะว่ารู้สึกว่าจะเข้มเข้มสักหน่อยที่แล้วมานะ ญาติโยมฟังแล้วก็คงจะคิดว่าอาตมาบันทึกเรื่องนี้คงจะก่อศัตรูมาก แต่ความจริงคิดว่าศัตรูที่จะพึงมีนะไม่มากเลยโยม ที่ว่าไม่มากเพราะอะไรเพราะเวลานี้มันมากอยู่แล้ว มันมากมาตั้งแต่บวชใหม่ๆจนกระทั่งเวลานี้อายุใกล้จะเจ็ดสิบปี ก็คนที่เขาประกาศตนเป็นศัตรูมันมากขึ้นทุกทีมีทั้งพระมีทั้งฆราวาส ว่าเขาคิดว่าการอาตมาพูดไปแล้วสั่งสอน บรรดาคณะศิษยานุศิษย์มันเป็นของนอกรีตนอกรอย แต่ได้ว่าการกระทำไปนั้นทุกคนยืนยันว่าเป็นไปตามที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนคือสอนให้เขาพิสูจน์นะ แต่ไม่ใช่มานั่งอ่านสอนให้อ่านหนังสือกันสอนให้ปฏิบัติ ปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้าว่านรกมีจริงไหมเปรตมีจริงไหมอสุรกายมีจริงไหมสวรรค์มีจริงไหมพรหมมีจริงไหมนิพพานมีสภาพเป็นยังไง และคนตายแล้วไปทางไหนบ้างอันนี้ไม่ใช่ว่าอาตมาเป็นผู้ทรงฌาน และไม่ใช่อาตมาเป็นพระอริยเจ้า อาตมาเองเป็นคนนำตำราของพระพุทธเจ้ามาบอกเขา ตามที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าอาขาตาโรตถาคตา ตถาคตเป็นเพียงผู้บอกในเมื่อเราได้แนะแนวทางมาจากพระพุทธเจ้ามาก็บอกให้เขาทำกัน อาตมาไปพบในวิสุทธิมรรควิธีการสอนของท่านท่านแนะนำการสอนอาตมานี่สนใจมาตั้งแต่เด็ก ว่าถ้าทำอย่างนี้จะเป็นเหตุให้ได้มโนมยิทธิ ได้ก็ลองให้เด็กเขาทำเด็กเขาก็ทำกันแล้วก็ทั้งก็ไปเขาก็ไปศึกษากับเทียบเคียงอาจารย์องค์อื่นที่ท่านสอน เขาทำกันเขาก็เลิกสงสัยนรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานเทวดาพรหม และก็นิพพาน เขาเลิกสงสัยเนี่ยเขาจะไปได้ไม่ได้แค่ไหนเป็นเรื่องของเขา เขาไม่สงสัยที่รู้ว่าไม่สงสัยก็เพราะว่าเด็กพวกนี้เป็นเด็กอายุน้อยๆเป็นสตรีก็มาก เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ก็มาก เป็นเด็กนักเรียนอนุบาลก็มีชั้นมัธยมก็มีชั้นอุดมก็เยอะ เมื่อเธอทำได้แล้วทุกคนมีศีลห้าเป็นอัตโนมัติคือว่าจิตทรงศีลห้าบริสุทธิ์ฉะนั้นการที่เธอบอกไม่สงสัยเรื่องสวรรค์นรก พรหมและนิพพาน ก็พอที่จะเชื่อได้ว่าเพราะว่าเธอทรงศีลห้า เธอจะไปเห็นอะไรหรือไม่เห็นอะไรก็ช่างแต่มาไม่สนใจสนใจจุดเดียว ว่าทำยังไงจะให้คนรักศีลห้าได้ เราต้องการกันเพียงนี้ ถ้าถามว่าจะถามว่าอาตมาได้อะไรบ้างก็ขอตอบว่า นั่นคือความแก่ใกล้ตาย ต่อไปก็จะตายให้ดูจริงๆนี่ถือว่าเป็นคุณธรรมพิเศษที่อาตมาเกิดมาเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็หมายความว่ายอมรับนับถือพระพุทธเจ้าว่าพระพุทธเจ้าว่าคนเกิดมาแล้วต้องแก่ เราก็ไปสูตรด้วยตัวเองว่าเวลานี้เราก็แก่นี่เราเชื่อพระพุทธเจ้า เราต้องป่วยเราก็ต้องกินยาวันออกเวลาฉีดยาด้วยให้น้ำเกลือด้วยเป็นพิเศษ นี่เป็นอันว่าเราก็ป่วย และในที่สุดพระพุทธเจ้าบอกก็ต้องตายมีหวัง ไว้ขั้นสุดท้ายจบปริญญาเอกคือความตายต้องเข้ามาถึงแน่ แต่ว่าก่อนจะตายก็ต้องขอต่อสู้กับอลัชชีต่อไป ว่าอลัชชีนี่มีกำลังใหญ่เวลานี้ทั้งพระทั้งฆราวาส มีอลัชชีมีมากทำลายพระพุทธศาสนา อย่าลืมนะคนดีอย่าหนักใจนะ คนดีจงอย่าหนักใจคนที่หนักใจเดือดร้อนคือคนเลวจำไม่ดีนะญาติโยมพุทธบริษัท นั่งดูพระนั่งดูคน ที่เขาคัดค้านอารมณ์ตามนี้แสดงว่าพวกนั้นเป็นอรัชชี นั่นพวกอรัชชีเหล่าของเทวทัต หรือว่าเราของคุณนาชีวก เจ้าคุณนาชีวกเขาพูดว่าอย่างนี้ว่าคนเราเกิดมาไม่ต้องสร้างบุญไม่ตั้งกุศลไม่ต้องสร้างความดี ให้เสพกามเรื่อยๆไปเมื่ออายุมันครบแปดสิบสี่กับมันก็บริสุทธิ์เอง นี่คณะคณาชีวกเขาพูดอย่างนี้ เป็นนั้นว่าในหนังสือปฏิปทาของมาฉันเป็นเด็กมันก็เป็นธรรมดาโยม ท่านผู้อ่านอาจจะสงสัยว่าเรื่องของฌานสมาบัติ ต้องมีศีลดี ก็เมื่อวันเด็กจะมีศีลวิเศษขนาดไหนนี่อ่านเรื่องหนังสือนะ เรื่องนี้ฉันยอมรับว่าฉันไปนรกได้ ฉันไม่เข้าใจว่าเป็นฌานสมาบัติหรือเปล่าเห็นไหม ฉันตายไปแล้วเมื่อมันฟื้นขึ้นมา ฉันก็ไปตามที่ฉันฉันตายไปมันจะเป็นฌานหรือมันจะเป็นระเบียงบ้านเรื่องนี้ฉันไม่เข้าใจแต่ถ้าว่าเมื่อฉันเป็นเด็ก สิ่งที่ฉันปฏิบัติเป็นปกติ จนกระทั่งถึงวันบวชก็ดูนะ หนึ่งไม่ฆ่าสัตว์ จำได้ว่าเคยฆ่าปลาไม่เคยหกตัว สัตว์ที่ไม่ชอบฆ่าแต่มันรู้สึกจะสนุกสนุกขนาดนั้น เพราะผู้ใหญ่บังคับ ต่อมาก็ไม่ยอมฆ่าสัตว์อีก แล้วก็สัตว์นี้ไม่ยอมฆ่ามาถึงวันบวชเว้นไว้แต่คนที่ข่มเหงฉันหรือว่าผู้ร้ายที่ปล้นชาวบ้าน ถ้าฉันเลี่ยงไม่พ้นฉันก็ยิงและก็ตายไปประมาณสามสิบคนเศษในเฉพาะโจร เพราะเป็นการ เป็นความคิดในสมัยก่อนบวช คือความคิดสมัยนั้นว่าคนเลวที่แย่งชาวบ้านโกงชาวบ้านปล้นชาวบ้าน รุกรานประเทศชาติมันเลวกว่าสุนัขที่บ้านของเรา ว่าสุนัขที่บ้านของเรามันไม่ทำอะไรนี่แต่คนนี้มันโกงเรา แล้วประการที่สองไม่ยอมลักไม่ยอมขโมยใคร ไม่ยอมขโมยของของใครประการที่สามไม่เป็นชู้ภรรยาใคร แต่ว่าลูกสาวชาวบ้านนี่ คิดว่ามันไม่ผิดศีลนี่ เมื่อเขาเมตตาเราก็ต้องรับความปราณี ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าเรื่องลูกสาวชาวบ้านนี่เขาเมตตาเรา ในเมื่อเขาเมตตาเราเราไม่รับความเมตตาก็แสดงว่าเป็นคนใจจืด เมื่อเขาเมตตามาเราก็รับความปราณีอย่างนี้จะบาปหรือเปล่าก็ไม่ทราบ ในตอนนั้นคิดว่าไม่บาป แล้วก็แปลกนะ ไม่มีใครฝืนใจ ต่างคนต่างเห็นชอบร่วมกันก็คิดว่ามันไม่บาป คิดว่าในสมัยนั้นคิดว่าไม่เป็นไร ถามว่าเรื่องนี้มีมากไหมก็ต้องตอบว่าเป็นอาชีพปกติ มันเป็นอาชีพจริงๆคือไม่เคยมีการแต่งงานจริงเลย แต่ได้ว่าทุกคืนไม่เคยนอนคนเดียวเลยตั้งแต่สมัยอายุสิบหกเป็นต้นมา มีเพื่อนนอนด้วยกันทุกคืน ไอ้เรื่องนี้นะเรื่องที่มันมีความอุดมสมบูรณ์เสียมากนี่แหละ ก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่เกิดความเบื่อหน่ายเอื่อม เอื่อมเวลาบวชจึงได้ตัดสินใจว่าหนึ่งถ้าเราต้องการรักผู้หญิงอยากจะมาเป็นเมีย ถ้ามันคืนจิตไม่ได้จะสึกไม่ยอมให้พระพุทธศาสนาเสื่อมโทรมเพราะความเลวของเรา แล้วก็บริการที่สองถ้าเราคิดหวังว่าจะสะสมไว้เพื่อความรวย เราก็จะจะสึกเพราะว่าพระเขาไม่ต้องการรวย ไปน่าคุยต่อไปว่ามาก่อนบวชเป็นเด็กถึงบวชนะสี่ เรื่องโกหกแล้วโกหกนี่เอาบ้าง แต่ก็ไม่ถึงกับขั้นร้ายแรงที่โกหกมากก็คือโกหกพวกสาวๆเพราะว่าบรรดาพวกสาวๆนี่มีอารมณ์แปลกอยู่อย่างหนึ่ง ถ้าพูดจริงแกไม่ค่อยเชื่อ ถ้าโกหกเมื่อใดแกเชื่อทันที ก็เลยต้องถืออาชีพโกหกสาวๆตลอดไป เพราะทั้งนี้เพราะอะไรว่าตามใจคนรัก คนที่เขารักเขาเขาจะรักเราได้เพราะอาศัยโกหก ถ้าไม่โกหกเขาเราเขาไม่รักมันก็เป็นการขัดใจกัน ฉะนั้นจึงต้องตามใจคนที่รักด้วยการโกหก โดยเฉพาะอย่างยิ่งสาว เรื่องคนเมา ไอ้ความเมาก็ดีเป็นนักการพนันก็ดีปลอดแน่ แต่ก็ไม่ปลอดอยู่โก้งครึ่งเพื่อนเขาบอกว่ามันแก้หนาวได้ก็กินเข้าไปโก้งแหมบาดคอเกือบตาย ยังประกาศว่านับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปอย่ามายุ่งกับฉันเรื่องโกง ไม่ต้องเมาการฆ่าคนเป็นเรื่องเล็ก ถ้าฆ่าคนชั่วนะ เวลานี้จะเอาอีกไหมเนาะ แก่แล้วนี่พักสักทีดีไหม แก่แล้วก็ควรพัก เพราะอะไรเพราะเวลานี้ลุกเดินยังไม่เคยไหวไปสู้ใคร และถ้าเขาก็เห็นจริงก็ไม่แน่อีกด้านหนึ่ง ด้านไหน ก็ด้านที่บางทีเขาไม่ทำไม่ทันทำอะไรก็อาจจะตายไปซะก่อนเขาทำนี่ไม่แน่เหมือนกัน แต่ว่าถ้าโกงกันในด้านศีลธรรมวินัย กฎมหาเถรสมาคม ที่มีไว้แต่ผู้มีอำนาจไม่ใช้ถ้าโกงด้านนี้แล้วก็สนุกละ สนุกกันแน่ตอนนี้เอากันแน่นะ เรารู้ฤทธิ์รู้เดชรู้ลีลารู้ไส้รู้พุงพระทุกขนาดหมดแล้ว รู้จริยาพระทุกขนาดหมดแล้วเราจะเปิดวินัยไว้ จะเปิดพระราชบัญญัติปกครองและสงฆ์ไว้ จะเปิดกฎมหาเถรสมาคมไว้ ถ้าพลาดเข้ามา เราจะไม่ยอมรับนับถือ เพราะได้ถือว่าพวกนี้เป็นอรัชชีเป็นเปรตหรือว่าเป็นสัตว์นรก หรือมิฉะนั้นเราจะคิดว่าพวกนี้เป็นสัตว์เดรัจฉาน ที่เราจะไม่ควรให้มันนั่งอาสนะเดียวกับเรา อีตอนนี้สู้ ถ้าจะชวนตีชวนต่อยไม่สู้ เขาลุกไม่ไหวแล้ว เรื่องการทำลายพระศาสนาเป็นการทำลายความดีทำให้คนแตกสามัคคี การประเภทนี้ท่านสนับสนุนกันหรือ เอาคุยกันต่อไปว่านอกจากจะทดสอบไม่การเมากับน้านิดคราวเดียวคือน้าเป็นนายตำรวจจับคนเมามาได้ นั่นแกก็บอกว่าเวลาที่แกด่าเขาว่าแกเมาอ่ะ เราว่ากับชาวบ้านแกบอกแกเมาแกไม่รู้เรื่องก็ต้องทดสอบให้มันแน่ใจว่าไอ้คนเมาเนี่ยพูดเอง แล้วฟังคนอื่นพูดรู้เรื่องไหม ลองสองคนกับน้าหลานว่าน้ำตาลเมาก็เป็นคนละสองคนหายครึ่ง พอกินเข้าไปแล้วก็เอ๊ะเห็นมันรู้เรื่องพูดอะไรก็รู้พูดเองก็รู้เรื่อง คนอื่นพูดก็รู้เรื่องต่อไปมาจับคนเมามาได้ แล้วก็ถ้าถามแกบอกว่าแกไม่รู้ว่าแกเมา แกเมาแกไม่รู้แกด่าเขาว่าทำไมเขาก็ไม่รู้ก็เลยถามแกว่า ในเมื่อแกไม่รู้เรื่องเนี่ย เพราะความเมาแกกินเหล้าอะไรเนี่ยมันถึงเมาไม่รู้เรื่อง แกบอกเขาเคยกินเหล้าเขากินเหล้าชนิดนั้นก็ไปซื้อเหล้านั้นมาถามว่ากินเท่าไหร่ มันถึงเมาไม่รู้เรื่องเขาก็บอกปริมาณ ก็ให้เขากินพอกินเสร็จนะเขาชอบเหล้าชอบน้ำตาลเมาน้ำขาวอุ หรือว่าเบียร์เป็นต้นอะไรก็ตามเขาชอบอะไรเสียนั้นมา เมื่อแกกินแล้วเราก็ด่าบ้างตะพดลงเสียบ้าง ตีปึ๊บปับปึ๊บปับปึ๊บปับมาลอยถนัด พอแกโดนซ้อมเขาแกก็ร้อง เจ็บเจ็บแต่บอกไม่เจ็บคนเมาไม่เจ็บแกเมาแล้วเจ็บไม่ได้แกไปตีเขาแกไม่รู้แกเมาแกไม่รู้ตัวว่าตีเพราะแกกินเหล้าขนาดนี้ แกด่าเขาแกไม่รู้ฉันด่าแกถ้าแกรู้ก็แสดงว่าเมื่อแกทำนี่แกรู้ ฉันตีแกถ้าแกเจ็บก็แสดงว่าเมื่อแกตีเขาน่ะแกรู้ว่าเขาเจ็บ แค่นั้นแกตีเขากี่ทีฉันต้องตีเท่านั้นที แกด่าเขาเท่าไรฉันต้องด่าเท่านั้นอ่า ก็นี่เป็นการแก้กัน เป็นนะว่าเมื่อแกบอกว่าเจ็บก็ไม่ยอมเลิกตีตีให้มันหายเจ็บ เพราะว่าแกบอกเมาไม่รู้เรื่อง ล่อเสียอานไปหลายราย เพียงล่อแบบนี้มาสองสามรายท่านปรากฏว่าในเขตของน้าที่น้าเป็นตำรวจอยู่หาคนเมาทำยายากเต็มทน คนที่ชอบเมาจริงๆก็เมาในมุ้ง เป็นการปราบคนเมาที่มีผลดีชาวบ้านสบายใจไปตามๆกัน อันนี้เป็นการปฏิปทาเมื่อเป็นเด็กนี่นิดเดียวเอาไม่ใช่หมดเลยนะ นอกจากนี้แล้วขณะที่เป็นเด็กและเป็นฆราวาสมันก็มีอารมณ์แปลก คือมีความรู้ที่เกิดขึ้นเอง นั่นก็ได้แก่ว่าที่ไหนก็ตาม มีอะไรเป็นพิเศษเช่นคนตาย เมื่อไปนอนที่นั่นคืนเดียวก็ปรากฏว่ารู้หมด ว่าบ้านนั้นหรือตรงนี้มีคนตายแล้วกี่คนอายุรูปร่างอย่างไงอาการป่วยเมื่อก่อนจะตาย ก็ป่วยแบบไหนตายแล้วไปไหนมันเห็นเองมันรู้เอง ไม่มีฌานไม่มีเชิญรู้ตั้งแต่อายุเจ็ดปี แล้วก็ไม่ได้ทำอะไรเพียงแต่นอนแต่แต่ว่าตอนตอนไอ้นอนแล้วนั่งอยู่นะยายแม่ก็สั่ง ว่าว่างว่างภาวนาว่าพุทโธไว้นะพุทโธไว้เรื่อยๆลูก เพราะไอ้ตอนนั้นมันกลัวผี กลัวผีท่านบอกพุทโธกันผีได้ ท่านเก่งเราเป็นคนกลัวผีแล้วก็ภาวนาซะจนช้ำนึกขึ้นมาเมื่อไรได้พุทโธทันที ตอนก่อนยังไม่เห็นพระองค์ยิ้มก็รู้มาตั้งแต่เจ็ดปี พอถึงหลวงพ่อเห็นหลวงพ่อองค์ยิ้มแล้วนี่หวานแล้วหวานจริงๆสบายใจนรกนรกเป็นเรื่องเล็กๆตอนนี้เวลาที่เห็นก็เห็นสองจุดคือหนึ่งเห็นก่อนหลับ เคลิ้มเคลิ้มพอใกล้จะหลับเห็น เห็นนะไม่ใช่เห็นเฉยๆเข้ามาคุยด้วย หรือว่าตื่นใหม่ๆคนที่จะตายจะมาเล่าเรื่องของตนให้ฟังทั้งหมดเมื่อสว่างแล้วถามเจ้าของบ้านทุกบ้านก็พากันยอมรับว่าเป็นความจริง ปฏิปทาก่อนบวชมันมีเท่านี้แหละนับว่าเป็นฌานเป็นสมาบัติหรือไม่ไม่รู้ก็ช่างพวกมัน เป็นว่าผ่านการจากการภาวนาว่าพุทโธเป็นอาชีพ ต่อมามาอ่านตำราแล้วจึงมาเข้าใจเข้าใจตอนเป็นพระ ถ้าถามพระท่านบอกว่า ถามหลวงพ่อยิ้มอ่ะ ถามหลวงพ่อยิ้มว่าไอ้นี่มันมาได้ยังไงท่านบอกเฮ้ยมันของเก่านะ มันของเก่าเมื่อแกก่อนที่แกจะมาเกิดเนี่ย มันเป็นพระได้ฌานสมาบัติแล้วก็ไปเป็นพรหม ลงจากมาเป็นพรหมก็มาเป็นคนนี่ของเก่ามันตามมาอ๋อเพิ่งรู้เพิ่งรู้ เว้นนั้นว่าตอนนี้ที่พูดกันมานี่นะ ขอบรรดาญาโยมพุทธบริษัทโปรดทราบพูดด้วยความจริงใจทุกอย่างตามหนังสือบ้างนอกหนังสือบ้าง เพราะว่าการประสบมาเนี่ยต่อไปนี่ว่าจะเขียนเรื่องบวชก็ยังไม่เข้าบท จะขอเรื่องของท่านพลตรีสมานวีระวัทยะความจริงท่านเป็นเป็นเป็นพลตรีมานานแล้วนะ เวลานี้ถ้าเป็นพลเอกหรือเปล่าก็ไม่ทราบท่านพลนี้มีลีลาดีมาก ท่านตายแล้วก็ฟื้นขึ้นมาเหมือนกัน และอีกคนหนึ่งคือคุณครูบุญชู คนนี้ก็เป็นครูและความจริงคนที่ตายแล้วเกิดนี่หลายคน ตายแล้วฟื้นไม่ใช่ตายแล้วเกิด ก็ได้ความรู้พิเศษจากการตาย แต่ว่าทุกคนมักจะถูกหาว่าบ้า ยาตมานี่เมื่อเร็วๆใครก็ขนเขียนหนังสือส่งมาก็ไม่ทราบ เขาเขียนหนังสือลงในหนังสือคนพ้นโลก คนพ้นโลกเขาก็พิมพ์ออกมา แล้วก็มีคนเข้ามาส่งให้อาตมาก็จำได้ ว่าตาคนนี้ก็เคยเขียนจดหมายมาหาหลายสิบฉบับ อารมณ์ของแกมันฟื้นมันมันมันต้องเรียกว่ามันขวางพระศาสนา จะมีอารมณ์รุนแรงแต่อาตมาคิดว่าไอ้ปฏิปทาแบบนี้เราเคยเป็นมาก่อน ไอ้เขียนเขียนตอบมาก็เลยขี้เกียจตอบแกก็ค้านอะไรทุกอย่าง ก็เลยตอบไปเป็นครั้งสุดท้ายว่าในเมื่ออาตมายังเสพกามอยู่ อาตมาก็ยังไม่รู้ปฏิปทาของพระ แต่เว้นจากการเสพกามมันที่จะมีความเข้าใจ และแกก็เลยเงียบไม่ไม่เขียนมาอีกอะ ต่อมาแกก็ไปเขียนลงให้หนังสือคนพ้นโลกเขียน แกก็สวดสบายอาตมาฟังแล้วก็รู้สึกสบายใจ ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะไอ้ปฏิปทาเร็วๆเนี่ยเราเคยมีของเรามาแล้ว แต่ในเมื่อคนอื่นเขาจะเลวตามเราขึ้นมาทำไมเราจะต้องไปโกรธเขา โดยพระพุทธเจ้าสัญชัยปริพาชกด่าท่านก็ไม่โกรธ พราหมณ์ด่าท่านต่อหน้าท่านก็ไม่โกรธ ในเมื่อเราเป็นลูกพระพุทธเจ้าใครอยากจะด่าก็เชิญด่า แต่ขออย่างเดียวอย่าทำลายพระศาสนา อย่าทำลายศรัทธาของบรรดาแต่พุทธบริษัทให้เห็นอันนี้อดไม่ได้ จะไม่ยอมงดเด็ดขาดถึงแม้ว่าตัวจะตายก็พร้อมจะยอมรักษาพระศาสนาและชาติไว้ อาราบรรดาญาโยมพุทธบริษัททุกท่านวันนี้ขอลาก่อน สำหรับวันต่อไปข้างหน้าฟังเรื่องของคุณสมานวีระวัฒยะคือพลตรีสมานวีระวัฒยะนะ ถ้ามีเวลาขอต่อของเรื่องคุณบุญชูอีกนิดหนึ่ง เป็นการยืนยันว่าตายแล้วฟื้นมีประโยชน์สวัสดี